กฎแห่งกรรม เรื่อง เสริมสร้างพลังความดี มนุษย์เรานั้นมีสองส่วนที่มีความสำคัญกับตัวตนเอง นั่นก็คือ ส่วนที่เห็นแก่ตัวเช่นความโกรธความเกลียดหลงไหลในสิ่งที่เป็นโทษ หรือที่เราเรียกว่า ความใฝ่ต่ำและอีกส่วนหนึ่งก็คือความใฝ่ดี ธรรมชาติของทั้งสองส่วนนี้พยายามจะต่อสู้ซึ่งกันและกัน การที่มนุษย์ทำในสิ่งที่ไม่ดีลงไปแล้ว สาเหตุสำคัญก็เพราะความใฝ่ดี มันไม่มีกำลังมากพอนั่นเอง ไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับความเห็นแก่ตัวได้ แต่พอความใฝ่ดีถูกเสริมสร้างพลังขึ้นมาได้ หรือไม่ก็มีใครมาพูดให้กำลังใจ ความใฝ่ดีก็มีพลังขึ้นมา จนกระทั่งสามารถที่จะยกความใฝ่ต่ำหรือความเห็นแก่ตัวลงได้ อย่างเช่น คำพูดของคนบางคนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายงานต่างๆเมื่อมีจังหวะพูดก็ยกย่องคุณงามความดีของผู้ที่เป็นลูกน้อง ว่าเป็นคนที่ใฝ่ดี ในใจของลูกน้องก็จะสร้างพลังหรือ กำลังนั้นขึ้นมาใหม่ได้อีกแล้วก็สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับพลันได้อีกด้วย มนุษย์เราทุกคนนั้นมีความใฝ่ดีอยู่ในตัวกันทั้งนั้น แต่บางครั้ง ความใฝ่ดีก็อ่อนแรงลง ทำให้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควร วิธีการที่จะทำให้มนุษย์เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่ฝ่ายต่ำไปในทางที่ดีได้นั้น ส่วนหนึ่งก็โดยการควบคุมหรือเล่นงานฝ่ายต่ำ เพื่อให้มันอ่อนแรงลงให้ได้ เช่นว่าการตักเตือนตำหนิชี้ให้เห็นถึงความไม่ดีของผู้ที่กระทำนั้นๆ เพื่อให้เขาได้เกิดความละอายแก่ใจ หรือไม่ก็ใช้วิธีขู่จะลงโทษ ทำให้เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าที่จะทำในสิ่งไม่ดีต่อไป พูดรวมๆเรียกว่า วิธีเชิงลบ และอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีเชิงบวก ที่หลายๆคนชอบใช้กันก็คือ การให้รางวัลเวลาเมื่อเขากระทำความดี แต่ก็ไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่นัก ก็คือว่าการพูดกระตุ้นความใฝ่ดีของเขาให้เกิดกำลังใจขึ้นมา จนสามารถที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมไปในทางที่ดีได้ เรื่องนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจเป็นเรื่องของคุณครูคนหนึ่ง ซึ่งสอนนักเรียนจำนวนมาก ซึ่งนักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสนใจการเรียนเท่าไหร่นัก เพราะเป็นวัยรุ่น เรื่องของการศึกษาจึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา เวลาครูสอนก็ไม่ได้สนอกสนใจอะไร เอาแต่พูดคุยกัน เป็นนักเรียนที่จัดว่าเกเรพอสมควร ให้ทำการบ้านก็ไม่ค่อยจะทำ ครูนั้นพยายามใช้หลายวิธี ทั้งสอนทั้งบ่นก็ไม่ได้ผลอะไร จนกระทั่งครูเกือบจะถอดใจอยู่แล้ว อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเป็นความคิดอย่างหนึ่งขึ้นได้ว่า จึงอยากจะทดลองกับนักเรียนพวกที่เกเรเหล่านี้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้น ครูก็ได้บอกให้นักเรียนที่เกเรในห้องนั้นทั้งหมดนำกระดาษขึ้นมาทุกคน แล้วก็ให้จดชื่อเพื่อนๆร่วมชั้นทุกคนลงในกระดาษในแต่ละแผ่น คนละหนึ่งแผ่น แล้วก็ให้เขียนความดีของเพื่อนๆตนเองนั้น ลงในกระดาษแต่ละแผ่นนั้น ตามจำนวนนักเรียน เมื่อเขียนเสร็จ ครูก็รวบรวมกระดาษทุกแผ่นเอากลับไปบ้าน แล้วก็เอาความดีที่นักเรียนเขียนถึงเพื่อนๆแต่ละคนนั้น มารวมไว้ในกระดาษแผ่นเดียวกัน วันรุ่งขึ้น ครูก็เอากระดาษที่รวบรวมความดีของแต่ละคนนั้น มาแจกจ่ายให้แก่คนที่ถูกกล่าวถึง หลายคนพอได้อ่านแล้วก็นึกแปลกใจ นึกไม่ถึงว่าตัวเองนั้นจะมีความดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วครูก็พบว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บรรยากาศในห้องเรียนก็เปลี่ยนแปลงไป นักเรียนเหล่านั้นก็ตั้งอกตั้งใจเรียนมากขึ้น เกเรน้อยลง จนเรียนจบไปด้วยดี 10 ปีต่อมา ได้มีนักเรียนคนหนึ่งในกลุ่มของนักเรียนที่เคยเกเรนั้นเกิดเสียชีวิตลง เพื่อนๆของเขาจึงมาร่วมงานศพ แม่ของผู้ที่เสียชีวิตเห็นเพื่อนๆของลูก ก็จำได้ เลยเข้าไปพูดคุยด้วย สักพักหนึ่งแม่ก็หยิบเอากระดาษใบหนึ่งที่ยับยุยี่มาให้เพื่อนๆของลูกได้ดู พร้อมกับบอกว่า นี่เป็นกระดาษที่ลูกของฉันเก็บติดตัวจนกระทั่งถึงวันนี้ คือวันที่เขาจากไป ปรากฏว่ากระดาษแผ่นนั้นเป็นแผ่นเดียวกับที่ได้รับจากคุณครู คือเป็นแผ่นที่รวบรวมความดีที่เพื่อนๆเขียนถึงเขาเอาไว้ แม่ของผู้เสียชีวิตได้บอกว่า เวลาที่ลูกฉันเกิดท้อแท้ขึ้นมา เขาก็จะหยิบเอากระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาอ่าน แล้วทำให้เกิดกำลังใจดีขึ้น พอเพื่อนๆได้เห็นกระดาษแผ่นนี้ก็จำได้ หลายคนบอกว่ากระดาษแผ่นนี้ ที่ทำให้ตัวเองได้รับจากคุณครูเมื่อ10 ปีก่อนนั้น เขาก็ยังพกติดตัวกันอยู่ จนทุกวันนี้ แล้วก็หยิบมาให้แม่ของผู้ที่เสียชีวิต และเพื่อนๆได้ดูกัน กระดาษเพียงแผ่นเดียว บางครั้งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนได้ และที่เปลี่ยนได้ก็เพราะว่า กระดาษแผ่นนั้นเตือนให้เขาระลึกได้ว่า ตัวเองก็มีความดีอยู่เหมือนกัน ความดีที่เพื่อนๆเห็นในตัวเขา สามารถที่จะกระตุ้นความใฝ่ดีในใจของเขาให้มีพลังมากขึ้น และจะว่าไปแล้ว สาเหตุที่นักเรียนเกเร อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวตนเองนั้นคิดว่า ตัวไม่มีค่าแล้วไม่มีความหมาย ก็เลยไม่มีกำลังใจ หรือความหวังที่จะกระทำความดีต่อไป เมื่อเอาดีไม่ได้ก็เลยไม่ทำความดีนั้น ไปกระทำความชั่วแทน หรือทำตัวให้เด่นในทางที่ไม่ดีไปเลย เรียกว่าความใฝ่ต่ำนั่นเอง มันรอคอยโอกาสอยู่แล้ว เมื่อเกิดความท้อแท้ที่จะกระทำความดี ความใฝ่ต่ำก็มายึดครองจิตใจแทนนั่นเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนมาตอกย้ำว่า เธอนั้นก็มีความดีอยู่เหมือนกันนะ ความใฝ่ดีก็จะถูกปลุกขึ้นมาให้มีกำลังจนอาจครองจิตครองใจได้ หรือยึดพื้นที่ในจิตใจได้นั่นเองทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์โดยการกระตุ้นพลังฝ่ายบวก เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะบ่อยครั้ง มนุษย์เราเนี่ยมักจะลืมที่จะใช้พลังฝ่ายบวก เราอาจจะเน้นหรือถนัดวิธีเชิงลบ หรือการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ หรือตักเตือนให้เห็นความไม่ดีหรือความผิดพลาดของเขา ซึ่งก็มีประโยชน์ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรจะควบคู่กันไปก็คือไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลยก็คือการใช้วิธีเชิงบวก คือการพยายามเสริมพลังให้แก่ความดีนั้น วิธีนี้มักจะถูกมองข้ามไป ก็เพราะว่าต้องอาศัยความรู้สึกนึกคิดที่เจือด้วยความเมตตา หรือมีความศรัทธาในความดีของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นให้ได้ เวลาที่เห็นใครทำสิ่งที่ไม่ดี ความรู้สึกอย่างแรกที่เกิดขึ้นก็คือ ความไม่พึงพอใจและความไม่พอใจนี้เองแหละ มันง่ายที่จะนำไปสู่การพูดตำหนิ หรือขุดคุยเอาส่วนที่ไม่ดีของเขาออกมาทำให้ไม่สามารถที่จะเห็นส่วนดีของเขาได้เลย แต่ถ้าเรามีความเข้าใจหรือมีศรัทธาในตัวเขา ก็มีโอกาสที่จะเห็นความดีในตัวเขานั้นได้ หรือมั่นใจว่าเขามีความใฝ่ดีอยู่ อันนี้แหละที่เรียกว่า ความไว้วางใจ ความไว้วางใจเกิดจากความเชื่อที่ว่าเขามีความดี หรือมั่นใจว่าเขามีความสามารถดีๆอยู่ในตัวนะ ตรงนี้แหละจะทำให้มนุษย์เราเกิดความมั่นใจว่า ถ้าเราเสริมแรงส่วนนี้ให้แก่เขา หรือว่ากระตุ้นด้วยพลังฝ่ายบวก เขาก็จะมีพลังที่จะกระตุ้นความดีได้ หรือมีกำลังใจที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ บางครั้งมันก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เรานึกไม่ถึงก็เป็นไปได้ กรณีที่เล่ามาให้ฟังนี้ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เรานั้น สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีใครไปตำหนิตรงๆว่าเธอนั้นไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ เพียงแค่เราพูดถึงส่วนที่ดีของเขา ก็สามารถผลักดันให้เขาได้ทำความดีขึ้นได้ แต่จะทำอย่างนี้ได้นั้น ต้องมีศรัทธาในตัวเขาก่อน มีความไว้วางใจว่าเขานั้นมีความดี หรือเชื่อมั่นว่าเขานั้นมีความดีอยู่ในตัวแล้ว คำชื่นชมสามารถทำให้คนเรานั้นเกิดกำลังใจในการที่จะกระทำความดี พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแรงกระตุ้นความใฝ่ดีให้มีพลัง ความใฝ่ดีนั้น จะมีได้เพียงแค่ต้องมีการกระตุ้นอยู่เสมอ แรงกระตุ้นนั้นอาจจะมาจากภายในก็ได้ จากภายนอกก็ได้ ถ้าจากภายในก็ได้แก่การมีความสุขจากการกระทำความดี จะมีคนเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ ก็ยังทำความดีอยู่นั่นเอง เพราะเมื่อกระทำแล้วก็มีความสุข หรือมีความภาคภูมิใจที่ได้กระทำความดีนั้น อยากทำให้ชีวิตมีคุณค่ามีความหมาย ส่วนแรงกระตุ้นจากภายนอกก็เช่นคำชมคำยกย่อง หรือความเชื่อมั่นจากคนอื่น มนุษย์เราพอได้รับคำชมก็เกิดกำลังใจ ตรงนี้แหละอาจมีเรื่องของตัวตนเข้ามาเจือปนอยู่ด้วย คือ อัตราความรู้สึกที่พองโตที่ได้รับคำชมนั้น ก็เลยเกิดเรี่ยวแรงทำให้มากขึ้นดีขึ้น เพื่อจะได้รับคำชมอยู่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความใฝ่ดีอยู่ด้วย ถ้าจะให้เลือกระหว่างเป็นคนไม่ดีกับคนดี ใครๆก็อยากจะเป็นคนดีกันทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะเป็นคนดีแล้วมีคนชมเท่านั้น แต่เพราะว่าเราก็เห็นคุณค่าของความดีนั้นด้วย ความใฝ่ดีของคนเราบางครั้งก็อ่อนแอ เพราะถูกปล่อยปละละเลย อ่อนแอเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีกำลังขาดน้ำไม่แข็งแรงและถูกวัชพืชขึ้นมาปกคลุมจนเกือบมิด แต่ถ้าต้นไม้ต้นนี้ถูกบำรุงให้เจริญงอกงามดูแลเอาใจใส่ดีๆ ก็จะเกิดเป็นความแข็งแรงวัชพืชที่อยู่รอบๆก็จะหายไปหมด เพราะต้นไม้เมื่อสูงขึ้นใหญ่ขึ้นก็แผ่กิ่งก้านสาขาจนวัชพืชไม่มีแสงพอที่จะเติบโตได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คน เช่นทำงานเป็นผู้บริหารหรือดูแลลูกน้อง จำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ ขณะเดียวกัน ก็ต้องมีศรัทธาว่า เขาก็มีความใฝ่ดีอยู่เหมือนกัน เมื่อศรัทธาแล้วก็พยายามเข้าถึงความดี และความใฝ่ดีของเขาให้ได้ แล้วหาทางกระตุ้นให้มีพลังขึ้นมา เป็นพลังของความดีนั่นเอง วิธีกระตุ้นความดีนั้น ไม่มีอะไรที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากับการทำดีต่อเขา หรือเอาความดีเข้าหาเขา รวมทั้งเอาความดีของเขาขึ้นมาเป็นจุดเริ่มต้น พูดง่ายๆก็คือใช้ความดีเป็นสะพานเชื่อมต่อนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ